จริงๆเรื่องเอ็นข้อไหล่ฉีกขาดนั้นเราเจอได้เรื่อยๆเลยครับทุกเพศทุกวัยทุกช่วงอายุเลยแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยในอายุที่ต่างกันก็จะมีสาเหตุในการเกิดที่ต่างกันยกตัวอย่างเช่นถ้าในอายุที่น้อยเนี่ยส่วนใหญ่ความแข็งแรงของเส้นเอ็นยังดีอยู่ก็จะเกิดในกรณีที่มีอุบัติเหตุอย่างรุนแรงหรือว่าการเล่นกีฬาที่ซ้ำๆโดยใช้ข้อหัวไหล่มากๆนะครับก็จะมีการฉีกขาดได้แต่ในกรณีที่คนที่สูงอายุนั้นบางทีแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็อาจจะทำให้เกิดการฉีกขาดได้ครับเนื่องจากคุณภาพของเส้นเอ็นนั้นไม่ค่อยดีแล้วมีการใช้งานมาอย่างยาวนาน ส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการปวดเป็นหลักแหละครับแล้วบางทีเนี่ยคนไข้คิดว่ายังไม่มีอะไรส่วนใหญ่ก็จะพักเอาหรือว่าการไปซื้อยามากินบ้างนะครับหรือว่าไปทำกายภาพบำบัดแต่ถ้าสมมติอาการปวดเป็นนานพอเจ็บเขาก็จะไม่ขยับพอไม่ขยับก็จะเกิดอาการไหล่ติดตามมาสิ่งที่เคยทำได้ก็จะทำไม่ได้มันก็จะ limit การใช้ชีวิตเพิ่มขึ้น สมมุติว่าเป็นไม่ได้เยอะหรือเป็นแค่การอักเสบเฉยๆเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้คนไข้ผ่าตัดนะครับก็แนะนำว่าให้ลองอาจจะทานยาพักหรือว่าการกายภาพดูก่อนแต่ในกรณีที่รอยโรคนั้นค่อนข้างเยอะมีการฉีกขาดค่อนข้างมากแล้วเนี่ยถ้าดูแนวโน้มเนี่ยไม่สามารถรักษาได้ตัวเองได้แล้วก็จะแนะนำคนไข้ใน option หรือว่าในทางเลือกในการที่จะต้องผ่าตัดครับก่อนผ่าตัดแล้วคนไข้อาจจะกังวลได้ครับว่าการผ่าตัดนั้นเป็นแบบไหนอะไรยังไงส่วนใหญ่เราก็จะมาอธิบายคนไข้ก่อนครับว่ารอยโรคเป็นยังไงจากการที่เรามี MRI scan ที่เราทำออกมาครับให้เขาดูก่อนเนาะให้คนไข้เข้าใจคร่าวๆก่อนคนไข้ก็จะได้รู้สึกคลายความกังวลว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรกับไหล่เขา อาจจะลองสังเกตอาการดูก่อนก็ได้ครับถ้าอาการไม่ถึงกับปวดมากถ้าเป็นแค่กล้ามเนื้อหรือว่าเนื้อเยื่อต่างๆที่อักเสบเฉยๆเนี่ยส่วนใหญ่สัก 2-3 วันก็น่าจะดีขึ้นแต่ถ้าอาการเหล่านั้นเนี่ยไม่หายผมแนะนำว่าก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อประเมินอีกทีครับถ้าเราเจอในกรณีที่เส้นเอ็นฉีกขาดเนี่ยยังน้อยอยู่การรักษาหรือการซ่อมแซมเนี่ยมันจะง่ายกว่าเราทำทุกอย่างเพื่อให้คนไข้หายปวดแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติครับ